ออนุโมทนาคุณโยมตีเพชร ได้มาทำสารคดี ให้กับทางวัดดาวนิมิตร เพื่อที่จะได้เอาไปเผยแพร่ ให้กับคณะศรัทธาญาติโยมได้ ดูได้ชมกัน เออ เนาะไม่ได้แล้ว
เอาเลยต่อเลยนึกได้เอานั้น
ต่อเลยความเป็นมาของวัด
ที่ร่วมบุญร่วมอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ ขอเชิญคณะศรัทธาญาติโยมได้ร่วมบุญสร้างพระใหญ่ หน้าตัก สิบเมตรสูงสิบห้าเมตรให้กับทางวัดดาวนิมิตร ก็เชิญชวนเชิญชวนขอเชิญชวนบรรดาญาติโยมได้ร่วมทำบุญกุศลในครั้งนี้ ทางวัดดาวนิมิตรตอนนี้ก็ได้ดำเนินการก่อสร้างถาวรวัตถุเช่นศาลาปฏิบัติธรรม แล้วก็ศาลา เมน นะที่ทำอยู่ในขณะนี้ก็เชิญชวน บรรดาญาติโยมนะได้มีที่มีศรัทธา ได้ร่วมกันบริจาคจตุปัจจัย และก็ขออนุโมทนา บุญในครั้งนี้ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดจนถึงบุญบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูอนุรักษ์วาปีพิสัย หรือว่าหลวงพ่อมหาอาคมอินทัสโรอดีตเจ้าวาดรูปแรกของวัดดาวนิมิตรแล้วก็อดีตเจ้าคณะอำเภอ บึงสามพันรูปแรกจนดลบันดาลให้คณะศรัทธาญาติโยม จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ